สวัสดีครับนักเรียนชั้นม สี่ และม หก ทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูขออนุญาตมาพบปะนักเรียนนะครับ เนื่องจากในสถานการณ์โควิดทุกวันนี้นะครับได้มีการแพร่ระบาดเร็วขึ้นนะครับ นักเรียนคนไหนที่ติดตาม ข่าวสารนะครับที่ครูลงไว้ในคลาสรูมนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ให้เช็คชื่อนะครับให้ศึกษาด้วยตัวเองนะครับ นักเรียนจะเห็นความคืบหน้าของงานตัวเองนะครับโดยการเช็คชื่อ ทีนี้ครูจะขอชี้แจงในเรื่องที่ว่า ทำไมคุณครูไม่สอนนักเรียนแบบ Google Meet นะครับ ทำไมครูให้นักเรียนสอน อ่าให้นักเรียนศึกษาด้วยตัวเองนะครับเนื่องจากว่าครูเล็งเห็นว่านักเรียนต้องช่วยงานพ่อแม่อยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็นักเรียนอยู่บ้านนักเรียนต่างก็มีภารกิจเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ หลายๆวิชาที่เป็นวิชาหลักนะครับนักเรียนต้องรับผิดชอบการเรียนของตัวเอง สำหรับวิชาของครูเป็นวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ซึ่ง ถ้ามองดูแล้วก็คือเป็นวิชาที่อยู่ใกล้ตัวของนักเรียนมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับซึ่งนักเรียนมีความรู้ความสามารถในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับครูก็เลยใช้วิธีการสอนแบบ ให้ศึกษาด้วยตัวเองนะครับ ตอนนี้เรา จบในบทที่หนึ่งแล้วนะครับให้นักเรียนทบทวนนะครับแล้วก็ อีกสักหน่อยครูจะให้สอบกลางภาคนะครับเป็นการสอบแบบออนไลน์ นะครับนักเรียนจะได้สอบแบบออนไลน์นักเรียนสามารถสืบค้น นะครับสืบค้นได้นะครับไม่จำกัดเวลานะครับขอแค่ทำ ข้อสอบของครูมีทั้งหมดสิบห้าข้อนะครับสิบห้าคะแนนนะครับเป็นการสอบเก็บคะแนนกลางภาคนะครับ แล้วก็ฝากไปยังนักเรียนที่ยังไม่ได้เช็คชื่อเข้าเรียนนะครับให้เช็คชื่อเข้าเรียนด้วย โดยครู จะมีการเก็บสถิติการเข้าเรียนนะครับตามเว็บไซต์ตัวนี้นะครับนักเรียนสามารถตรวจสอบได้เองนะครับว่าตัวเองเข้าเรียนแล้วกี่ครั้งนะครับ ตรงนี้ ครูจะนับจำนวนครั้งนะครับแล้วเอามาคูณด้วยสองนั่นจะเป็นคะแนนพิเศษเป็นคะแนนความรับผิดชอบ ว่าเธอยังไม่ทิ้งครูไม่ทิ้งวิชานี้ นะครับ นักเรียนสามารถเช็คย้อนหลังได้นะครับนักเรียนที่ยังไม่ เช็คชื่อเลยสักครั้งนะครับให้เช็คย้อนหลังได้ นะครับ ทีนี้ ยังมีนักเรียนบางคนที่บอกว่าเข้าเช็คชื่อแล้วทำไมชื่อยังไม่ขึ้นนะครับในระบบตัวนี้ เมื่อนักเรียนเช็คชื่อแล้วนักเรียนต้องรอประมาณสิบห้านาทีนะครับมันจึงจะคำนวณประมวลผลให้เรา นะครับแล้วนักเรียนต้องเข้าด้วยอีเมลที่เป็นของ โรงเรียนเท่านั้นจึงจะมีสิทธิ์เข้ามาเช็คชื่อได้ แล้วก็จึงจะมีสิทธิ์เข้าสอบได้นะครับ ดังนั้นคนที่มีปัญหานะครับมีปัญหา เข้าสอบไม่ได้ลืมรหัสผ่านเข้าอีเมลตัวเองไม่ได้นะครับ ให้ติดต่อของครูนะครับ วิชาครูนี่ตาม ไอ ดี ไลน์ ตัวนี้เลยนะครับ ด้านบนนะครับ ครู เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้พวกเราแล้วนะครับ พวกเราสามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ถามครูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ รวมทั้งวิชาอื่นๆด้วยนะครับ ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ โรงเรียนจะได้มีการให้นักเรียนสอบเก็บคะแนนกลางภาคแบบออนไลน์นะครับ โดยคุณครูที่ปรึกษา อ่าโทษทีครับ โดยคุณครูประจำวิชาจะเป็น คนส่งข้อสอบให้นักเรียนเอง นะครับ ดังนั้นในช่วงนี้นะครับ นักเรียนให้ทบทวน นะครับ ทบทวนเนื้อหานะครับ ทุกรายวิชาไว้นะครับ เพื่อเป็นการสอบเก็บคะแนนกลางภาคนะครับ สุดท้ายนี้ครูก็ขอให้นักเรียน นะครับ รักษาตัวเอง นะครับ รักษาตัวระวังตัวเองให้มากๆนะครับ รักษาตัวเองให้มากๆนะครับ พยายามการ์ดอย่าตกนะครับ ไปไหนก็สวมแมสนะครับ อย่าเที่ยวออกนอกบ้านโดยไม่จำเป็น นะครับ ไปไหนก็อย่าใช้เวลานาน โดยเฉพาะแหล่งที่มีชุมชนเยอะๆนะครับ ตอนนี้ก็รู้ๆกันอยู่ว่าจังหวัดขอนแก่นเรา ตอนนี้เป็นสีแดงแล้ว เป็นเขตควบคุมแล้ว นะครับ เป็นเขตควบคุม นะครับ ก็ทำอะไรก็ให้ระวังแล้วก็รักษาตัวนะครับ ขอให้ทุกคน ปลอดภัยปลอดโรคนะครับ สวัสดีครับ